สวัสดีค่ะวันมีดี story ค่ะยายไฝคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือหักพี่น้องคือเก่าจ้า พี่น้องวันนี้ยายไฝจะมาทำน้ำกระชายปั่นจ้า จ้ะ น้ำกระชายปั่นจ้ะกระชายของเฮาเนาะของไทยเฮานี่เนาะก็คือโสมจ้ะ โสมของไทยเนาะจ้ะโสมของประเทศไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง กระชายนี่ก็มีประโยชน์จ้ะ มีประโยชน์หลายอย่างอยู่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะบำรุงหัวใจจ้ะแล้วก็บำรุงร่างกายจ้ะแล้วก็บำรุงเส้นผมแล้วก็ ต้านการอักเสบจ้ะพี่น้องคือยายไฝนะกินน้ำกระชายปั่น ข้อเข่ายายไฝนี่เวลามันย่างไปมันสิเจ็บนะพี่น้องแต่ยายไฝกินน้ำกระชายปั่นบวกใส่กับมะนาวนี่ก็ ดีขึ้นละเบ้อพี่น้องเลยจ้ะยายไฝแต่บ่ได้กินต่อเนื่องเลยจ้ะเพราะว่าอะไรทุกอย่างเนาะที่มีประโยชน์มันก็มีโทษด้วยจ้า อย่าบ่แม่นว่ากินคู่มือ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 ตลอดไปก็บ่แม่นจ้ะพี่น้องต้องเว้นระยะห่างจ้ะแล้วกับ เขาบอกว่ายัง ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ไวรัส ของเชื้อไวรัสจะยับยั้งการแบ่งของเชื้อไวรัสโควิด -19 เฮาอีกนะจ้ะ จ้ะ สมพ่อเนาะจ้ะพี่น้องที่ก็จะว่ากินกระชายเนาะจ้ะยับยั้งอันการแบ่งตัวของเชื้อไวรัส โควิด -19 เนาะจ้ะ มันจังแพงพี่น้องจ้ะเดี๋ยวนี้หากระชายค่ะ กิโลละ200 300จ้ะพี่น้องแต่ก่อนค่ะ40 50 บาทจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้หายายไฟซื้อมาเนี่ยค่ะขีดละ20 บาทจ้ะพี่น้อง มันก็ตกกิโลนึงละ200นะจ๊ะเนาะจ้ะเอามานี่เฮาก็มาอันนั้นจ้ะ มาซอยจ้ะ อันดับแรกนี่เฮาก็ไปล้าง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 ทำความสะอาดนะจัก3 น้ำ4 น้ำพอเลยพี่น้องนี่ล้างอันขูดเอานี่ขูดเอาเปลือกเอาขี้ดินทรายนี่ค่ะฝั่ง4-5 น้ำพอเลยยายไฟล้างนี่ล้างแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้ง จ้ะมาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาซอยจ้ะซอยแล้วเฮาก็ เอาไปปั่นใส่กับน้ำที่เฮาต้มสุกแล้วเด้อจ้าจ้ะน้ำที่เฮาต้มสุกจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วเฮาก็กรองจ้ะกรองเอาแต่น้ำมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อันกากมันเนี่ยค่ะยายไฟก็บ่ได้ทิ่มเด้อจ้ะกากมันนี่ยายไฟก็เก็บไว้ เวลาเฮาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะพัดหั่นพัดนี่ยายไฟก็จะเอากากมันนี่แหละไปใส่อีกจ้ะพี่น้อง มันก็ยังหอมคือเก่าอยู่จ้ะ จ้า ปั่นกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ละเบ้ออันนี้ โสมราคา มันผัดแพงเนาะพี่น้องเนาะกระชายมันก็บ่แพงปานใดก็พอได้ซื้อกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะจ้ะเอากินกระชายเฮานี่แหละกระชายขาวแถวบ้านเฮานี่แหละ จ้ะ ผู้ใดมีอยู่ในหลังเฮือนหลังซ่านที่ปลูกไว้ก็เอามาเด้อจ้ะมาปั่นกินเด้อจ้ะ ยามมื้อเช้านะจ้ะและก็ก่อนนอนจ้ะยายไฟกินนะ กินเกาะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนจ้ะ มันจะได้ ไปอันยับยั้งอันเฮาเจ็บแข้งเจ็บขานะจ้ะเจ็บตามข้อกระดูกค่ะ จ้ะ
ช่วยดูดซึม
เพราะว่า
ช่วยดูดซึมแคลเซียม
ฮะ
ช่วยดูดซึมแคลเซียม
จ้า มือกล้องเพิ่นบอกว่าช่วยดูดซึมแคลเซียมจ้ะเพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วเนาะแคลเซียมมันก็จะ
ไม่ให้กระดูกอ่อน
จ้ะแคลเซียมเฮาก็อยากเบิดแหละพี่น้องจ้ะเฮาก็กินตัวนี้เสริมเข้าไปจ้ะ กินโสมนี่แหละโสมไทยเฮานี่แหละจ้ะ
กระดูกไม่ตก
จ้ะบ่ให้กระดูกเปราะจ้ะ ให้เฮาแข็งแรงจ้ะ เล่นได้เป็นกิโลพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้า วันนี้เฮาก็มาปั้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายไฟกินเองเด้อจ้าจ้ะใช้มือนี่แหละมือยายไฟนี่แหละจ้ะ จ้าเพราะว่ายายไฟล้างมือเรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้น้ำต้มสุกเด้อจ้ะพี่น้องนี่น้ำยายไฟต้มสุกเรียบร้อยจ้ะ เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามาเทมาใส่เทใส่แก้วแล้วเฮาก็เอามะนาวบีบใส่ก็ได้จ้ะกินน้ำอุ่นเอา จ้ะ พี่น้องก็ไปศึกษาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้จ้ะ ประโยชน์ของเพิ่นน่ะมีอย่างแน่มีอย่างแน่ จ้ะ ยายไฟอาจสิเว้าบ่ละเอียดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะจ้ะไปกดศึกษาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ จ้าอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้โควิด กำลังระบาดก็ขอให้ดูแลสุขภาพดีเจ้าของเด้อจ้าและก็คนข้างเคียง ออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสแล้วก็ล้าง มือด้วยเจลแอลกอฮอล์จ้า กรองเอาแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ยากจ้ะไม่ได้ยาก นี่ก็เสียดายมัน เพราะว่าทุกอย่างยายไฝทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าพี่น้องยายไฟกับปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ ถ้ามันเป็นฟองก็ตักออกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วเราก็เอาใส่ขวดไว้จ้ะ กรอกใส่ขวดไว้กินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ขวดแล้วมันยังสิใส่เองจ้ะน้ำมันน่ะจ้ะ จ้ะตื่นเช้ามาก็กินเด้อจ้ะพี่น้องเด้อกินอัน ผสมใส่น้ำอุ่นกินจ้ะ ได้อยู่ประมาณกับ2 ขวดเนาะจ้ะ ของดีหายากได้จ้ะพี่น้อง จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาติดตามรับชมยายไฝช่องยายไฝวันมีดี story ก็ได้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จ้ะได้แล้วจ้าเกือบ2 ขวดจ้ะพี่น้อง น้ำกระชายน้ำกระชายน้ำกระชายกินแล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายของยายไฝและก็ของคนอื่นด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะอันผู้ใดเจ็บหัวเข่าเจ็บแข้งเจ็บขาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมได้ซื้อมาปั่นกินเด้อจ้ะผสมใส่กับมังนาวก็แห้งดีจะกินกับน้ำอุ่นตอนเช้าๆแล้วก็ก่อนนอนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า นอนรับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสน นอนเทิงสแนนก็ขอให้ได้เงินล้านล้านล้านจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งพี่น้องชาวไทยทุกคนและก็สปป.ลาวเนาะจ้ะเนาะและก็ ทางยุโรปและก็ทางอเมริกาเนาะจ้ะเนาะและก็ทางทั่วโลกทั่วโลกจ้า ขอบคุณมากค่ะพี่น้องบ๊ายบาย จ้ะน้ำกระชายน้ำกระชายน้ำกระชายจ้า